ตอนที่ 40 เวลาที่แสนวิเศษ แสงแดดในตอนเย็นเริ่มอ่อนลง และเมื่อมันกระทบกับภูเขา มันจึงกลายเป็นสีแดงสด เราสองคนเดินทางมาถึงจุดที่สูงที่สุดในบริเวณนี้ ทำให้สามารถมองเห็นทัศนียภาพโดยรอบได้อย่างชัดเจน พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า แสงอ่อนๆของมันฉาบทาไปทั่วบริเวณ จนทำให้ท้องฟ้าเกิดเป็นฉากสีแดงไล่เฉดกับสีส้ม สายลมที่พัดเอื่อยๆในยามเย็นต้องผิวกายแผ่วๆ ท่ามกลางไออุ่นของหญิงสาวในดินแดนมหัศจรรย์ประดุจสวงสวรรค์ ผมดึงมือของโคฮารุให้หยุด เพื่อชื่นชมกับจิตรกรรมแห่งธรรมชาติที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า เธอหยุดและมองออกไปไกลๆ สวยจังเลยนะครับ
จริงด้วยนะคะ
ผมคว้าตัวเธอมาโอบกอดไว้ในอ้อมแขน ภาพแห่งความงามนี้ตรึงให้เราทั้งคู่ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นนานหลายนาที ความรักทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอบอวลไปด้วยความสุขเกินจะบรรยาย ผมอยากจะหยุดเวลานี้ไม่ให้มันเคลื่อนที่ไปไหน มันช่างเป็นเวลาที่แสนวิเศษจริงๆ
ฉันจะเก็บช่วงเวลานี้ไว้ในความทรงจำของฉันตลอดไป
ผมก็เช่นกันครับ
เราไปกันเถอะค่ะ
ครับ ขณะนี้ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้ว แต่เราก็ยังสามารถมองเห็นทางเดินได้อย่างชัดเจน เราเดินกันไม่นานก็มาถึงบ้านหลังหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายเรือนแถวยาวๆ โคฮารุตะโกนทักคนในบ้าน ทันทีที่สิ้นเสียงของเธอ ประตูก็เปิดออก บุคคลที่ออกมาต้อนรับเป็นชายหนุ่มรูปงาม ร่างสูงโปร่ง หน้าตาคมสัน มีกล้ามเนื้อเป็นมัดๆ ดูแข็งแรง ดูจากภายนอกแล้ว เขาน่าจะมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับโคฮารุ จากนั้นโคฮารุก็รีบวิ่งไปสวมกอดเขา
คุณตาคะ หนูมาถึงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณตา
เป็นไงกันบ้าง ทำไมถึงมาเสียมืดเลยล่ะ
เราเดินแบบช้าๆค่ะ ทิมคะ นี่คือไคลเอิญคุณตาของฉันค่ะ
ยินดีที่ได้เจอคุณนะครับ
เช่นกันครับ
และนี่มัสุดา คุณยายของฉันค่ะ
สวัสดีครับ ฮะ นี่เหรอคุณยาย ดูจากภายนอกแล้ว เธอน่าจะเป็นเพื่อนมากกว่าเป็นยายของโคฮารุ
สวัสดีจ้าทุกคน เข้ามาในบ้านกันก่อนเร็ว
เมื่อก้าวเข้าไปในบ้าน สิ่งแรกที่ผมเห็นคือผนังทุกด้านเต็มไปด้วยมีด พร้อมปลอกไม้วางอยู่อย่างแน่นขนาดไปหมด มันถูกจัดวางอยู่บนชั้นที่มีขาจับแบบการวางดาบของซามูไร มีดทั้งหมดเป็นแบบสั้นประมาณ1 ฟุต มันวางไว้ที่ผนังจนไม่มีพื้นที่ว่างเหลือ ชั้นเหล่านี้มีความสูงตั้งแต่พื้นจนถึงเพดาน โดยสามารถวางมีดได้ไม่ต่ำกว่าแถวละ15 เล่ม และเมื่อเดินเข้าไปดูใกล้ๆ มีดแต่ละอันก็มีรูปทรงและลวดลายของไม้ไม่ซ้ำกันเลย โอ้โห ที่นี่เป็นเหมือนคลังอาวุธเลยครับ
ฉันเป็นช่างตีมีดประจำเมืองนี้
คลายเอิญพาผมเดินมานั่งที่โต๊ะกลางห้องขนาดใหญ่ โต๊ะตัวนี้ใหญ่พอที่จะต้อนรับแขกได้ทีเดียวเป็น10 คน เมื่อเราทุกคนยกเว้นมัตสุดานั่งลงที่โต๊ะ ผมก็เริ่มต้นสนทนากับเจ้าของบ้านทันที ผมจินตนาการว่าคนที่เป็นตายายของโคฮารุน่าจะต้องแก่กว่านี้นะครับ คุณสองคนดูจะอายุน้อยกว่าผมซะอีก
มันเป็นแค่รูปร่างภายนอกนะครับ ที่จริงเราสองคนอายุ400,000 ปีแล้ว
ระหว่างทางที่ผมเดินมา ดูๆแล้วทุกๆคนที่ผมเจอก็มีวัยที่ใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าใครแก่กว่าใคร
ไม่มีความแตกต่างทางกายภาพเลยถ้าเป็นคนที่มีอายุอยู่ระหว่าง 16 ปีถึง 700,000 ปี พวกเราจะมีร่างกายคงสภาพอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่พออายุตั้งแต่ 700,000 ปีขึ้นไปหน้าตาก็จะดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกเพียงอย่างเดียวว่าคนคนนั้นเป็นผู้อาวุโส คือหางคิ้วของเขาจะยาวมากกว่าปกติเท่านั้น และเขาก็จะอยู่คงสภาพอย่างนั้นไปจนกว่าจะต้องการสิ้นอายุขัยไม่มีการแก่